สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็ถึงบ้านแล้วถึงแต่ตีสองแล้วนะครับผมนะไปเอารถมาร้านช่างบอม เออ นี่ฮะมาถึงบ้านแล้วครับน้องเท้าของเรานะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นน้องขาว น้องขาวโบ๊ะนะฮะ ไว้ถึงบ้านก็ตีสอง
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เฟรมนะไฟเบอร์ไฟเบอร์ชุดสีนะฮะ ครับผมเดี๋ยวเราจะยกลงนะครับผมนะ อ่าฮะ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บสภาพ อยากแต่งอะไรก็แต่งทีนี้เราเอาเครื่อง แรงๆไว้นิดหน่อยก่อน
เก็บสภาพ
ฮะ
มึงยังไม่พออีกเหรอ ฮะนี่หมดไปเท่าไหร่แล้วแค่ยังไม่เก็บเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิด นิดหน่อย
แหม
ขนหน้าแข้งจะร่วงหมดแล้วมั้งน่ะ
นี่ฮะท่อ ท่อเป็นท่อช่างบอม หัวมิกกี้นะนี่มงหมกมงหมก เห็นนะเห็นนะ เห็นนะ วัยรุ่นเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันหน่อยนะ ใครอยากฟังเสียงแล้วกดหนึ่งมานะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรา ปล่อยเดินเบาไว้ก่อนนะครับให้เครื่องมันร้อนสักหน่อย อันนี้ อันนี้เป็นน้ำมัน อี แปดห้า นะครับผมลูกหกหกชักห้านะครับผม เดี๋ยวรอเครื่องสักพักเราจะลองให้ไฟลองขี่เทีย
เฮ้ยขี่ไม่ได้
โอ้โห โคตรดุ
ขี้หูสะเทือนเลย
ติดมือเลยฮะ
ขี้หูสะเทือนเลย
เราลองลองขับดู
ละร้อยเลยจ้า
โอเคนะผมเดี๋ยวเราให้ฝ้ายขับนะ
กูขี่ไม่ได้จริง
ไปไปไป
อุ้ยขี่แต่ขี่ดี
ขี่มัน
ขี่ดีแบบไฟแบบนี้เลยอ่ะ
เป็นไงครับ
เอาอีกคันไหม
เอา กัดมันเดี๋ยวเจอลูกเจ็ดสิบนี่
อันนี้ของกูแล้วอีกคันนึงมึงก็
เออ อีกคันนึงเดี๋ยวให้ช่างบอมจัดแบบหนักๆให้เลยนะแรงๆเลย แบบเบิ้ลแบบโหดไปเลย
แต่แต่ตอนนี้ใครมีก็เอ่อแชทมาบอกเลย
ใครมีร้อยยี่ห้าหัวถึกหัวถึกเนี่ย หัวถึกนะครับเก่าๆกันเลยก็ได้ทักแชทมาหน่อยนะครับผม อันนี้โอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดเฟรมนะฮะ
ชุดสี
เออชุดสี แล้วก็แต่งอะไรนิดหน่อยนะให้มันตรงสไตล์เรา